สวัสดีครับ ผมเอ็มกู๊ดคาร์ครับ วันนี้มาอยู่กับเจ้า Mercedes-Benz E220 ครับ ปี 08 ครับ CDI ครับผม ตัวนี้ตัวสุดท้ายก่อนเปลี่ยนโฉมครับผม คันนี้สวยครับ งามครับ ขายพร้อมทะเบียนนะครับผม เราดูภายนอกครับผม สีสวยเงาฉ่ำทั้งคันนะครับ ทะเบียน 48 นะครับ ล้อ AMG แท้นะครับ แม็กยางใช้ได้อีกยาวนะครับผม ระบบไฟติดครบทุกจุดนะครับผม สวยมากครับ ดูภายในครับ ภายในเป็นเทาครีมนะครับผม เบาะปรับไฟฟ้านะครับผม พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับผม คอนโซลสวยนะครับ ดูด้านหลังนะครับ สปาภายในให้เรียบร้อยนะครับผม สะอาดพร้อมใช้นะครับ มีแอร์หลังนะครับ แล้วดูห้องเครื่องครับ เครื่องเป็นเครื่องฝาดำนะครับผม เดิมๆนะครับ ไม่เคยแกะนะครับ ไม่เคยมีปัญหานะครับ เรื่องความร้อนนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ พร้อมเดินทางไกลนะครับผม รถไม่เคยมีประสบการณ์อุบัติเหตุนะครับผม หน้าเดิมท้ายเดิมนะครับ service ศูนย์ตลอดนะครับผม เราฟังเสียงเครื่องครับผม สตาร์ททีเดียวติดเลยนะครับ โอเคนะครับ เสียงเครื่องชัดเจนนะครับ คันนี้พร้อมใช้งานเลยนะครับผม รถระดับผู้บริหารนะครับผม ขายพร้อมทะเบียน 48 นะครับ คันนี้ผมเปิดราคาอยู่ที่ 880,000 บาทนะครับผม ราคามีไว้ต่อรองนะครับ ถูกใจพร้อมจบลดได้เยอะนะครับผม โทรมาคุยกันครับ 087 089 2626 เอฟกู๊ดคาร์ยินดีให้บริการครับ